งานนั้นก็ด่วน งานนี้ก็เร่ง จนรู้สึกรีบตลอดเวลา ถ้าเจอแบบนี้คุณอาจจะอยู่ใน urgency culture จริงๆ งานเร่งเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เวลาเราเจอปัญหาหรือเรื่องที่ไม่คาดคิด แต่ถ้าทุกงานเนี่ย deadline ไฟลุก เราต้องพร้อมรับโทรศัพท์ ต้องพร้อมทำงานตลอดเวลา แบบนี้แหละค่ะที่เรียกว่า urgency culture หรือวัฒนธรรมองค์กรที่เร่งรีบโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะช่วง work from home ที่หลายองค์กรอาจจะคิดว่าพนักงานทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เลยต้องพร้อมทำงานตลอดเวลา แม้ว่าความรีบจะทำให้เรา active ขึ้น แต่ก็เกิดขึ้นในระยะสั้นเท่านั้น เพราะถ้าเรารีบอยู่บ่อยๆเนี่ยอาจจะส่งผลเสียมากกว่า เพราะเราไปโฟกัสกับการทำงานให้เสร็จมากกว่าทำงานให้ดี เลยไม่ได้คิดอะไรใหม่ๆ หรือตรวจสอบความถูกต้อง สุดท้ายก็อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ ซึ่งเสียทั้งเวลา เงิน ความน่าเชื่อถือ ส่วนคนทำงานแบบเราเนี่ยก็อาจจะ work life ไม่ balance จน burn out ได้ ดังนั้นคงจะดีกว่าถ้าเราลดความรีบที่ไม่จำเป็น ซึ่งในมุมพนักงานอย่างเราเนี่ยอาจจะต่อรองเรื่อง deadline ในบางงาน เพราะถ้าเราโอเคกับทุกๆงานเนี่ยอีกฝ่ายอาจจะเข้าใจว่าเราพร้อมทำงานเร่งที่ไม่จำเป็นตลอดเวลา แต่ถ้าต่อรองไม่ได้หรือไม่ไหวจริงๆ คงจะดีกว่าถ้าเราจะโบกมือลางานงานนั้นไป ส่วนในมุมขององค์กรเว็บไซต์ Fast Company เขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า การที่เราเข้าใจพนักงาน แล้วสื่อสารให้ชัดเจนว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ดีกับเขายังไงบ้าง แบบนี้จะสร้างแรงจูงใจได้มากกว่าการใช้ deadline หรือว่าใช้ความกลัวมาบีบบังคับพนักงาน แม้จะฟังดูพูดง่ายทำยาก แต่ก็คงจะคุ้มกว่าการกลับมาแก้งานทีหลัง หรือเปิดรับพนักงานใหม่เรื่อยๆ เพราะว่ามีคนลาออกบ่อยๆ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะคะ เจอ culture แบบนี้รับมือยังไงกันบ้าง